สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วิกฤต ได้ผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะครับ ก็ได้อุบัติเกิดขึ้นแล้วนะครับ วันนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาติก็ได้รับเกียรติจากคุณเกรียงไกร เธียรนุกุลนะครับ ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และท่านก็เป็นศิษย์เก่านักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 52 นะครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับพี่แอร์
เมื่อกี้เกริ่นนำนิดนึงต้องขออนุญาตเรียกพี่ไก่นะครับ
ครับ
ก็ได้สนิทสนมกับพี่ไก่เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ
ยินดีครับ
แล้วก็เมื่อกี้ได้เกริ่นนำถึงโลกใบนี้วันนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็คงสามารถพูดได้แล้วใช่ไหมครับพี่ไก่ว่าเป็นโจไบเดนแล้ว
ครับ
ซึ่งท่านจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกา
ครับ
ทีนี้ในแง่ของทิศทางอุตสาหกรรมไทยในยุคโจไบเดนผมเข้าใจว่า ทางสภาอุตเนี่ยจะต้องมีการเตรียมการ เพราะเข้าใจว่าทุกอย่างในแง่ของนโยบายการบริหารอาจจะมีความต่างกัน
ครับ
ที่อยากเรียนถามพี่ไก่นิดนึงครับว่าวันนี้เองเนี่ยโจไบเดนเองก็มาจากพรรคเดโมแครตนะครับส่วนทรัมป์เองเนี่ยก็เป็นริพับลิกันซึ่งผมเข้าใจว่านโยบายทั้งสองพรรคเนี่ยต้องมีความต่างกันใช่ไหมครับพี่ไก่
ครับ
เลยอยากเรียนถามเรื่องของนโยบายทั้งสองพรรคครับ
ครับ ครับพี่แอร์ซึ่งเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยความเป็นจริงแล้วก็ต้องเรียนนะครับก็ไกลจากประเทศไทย
ครับ ใครครับ
แต่ต้อง เป็นที่ทราบกันครับว่าทั่วโลกก็จับตาดู
ครับ
กับการที่เลือกตั้งครั้งนี้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับ
เราจะเห็นนะครับว่า ในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยหลายประเทศก็ลุ้นกัน
รุ่น
ส่วนใหญ่นี่ก็จะเชียร์ครับจะเชียร์แล้วก็จับตาดูอยากจะเชียร์
ไทยด้วยนะครับ
ท่านโจไบเดน
ครับ
นะครับเพราะว่า ในช่วงของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยใน4ปี
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะครับว่านโยบายของท่านเนี่ยจะเป็นนโยบายที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์
ครับ
นะครับซึ่งก็แตกต่างจากประธานาธิบดี
ท่านอื่นๆ
ท่านอื่นๆของสหรัฐอเมริกาแล้วก็วิธีการนำเสนอท่านเนี่ย ก็มีความที่
แตกต่างด้วย
แตกต่างแล้วก็มีความที่แบบคาดไม่ถึงหลายเรื่อง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยดูเหมือนกับว่า มีส่วนได้เสียไปยังทั่วโลกเลยนะครับทุกๆประเทศเนี่ย
ทั้งโลกเลยเกิด Impact ทั้งโลกเลย
ก็จะต้องจับตาดูเพราะว่า พอเปลี่ยนมาเป็นท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตลอด 4 ปีท่านเนี่ยท่านได้สร้างสีสันมากมาย
ครับ
นะครับกับนโยบายของท่านนะครับ ทำให้ นโยบายที่ท่านได้กำหนดออกมาตั้งแต่เลือกตั้งก่อนเลือกตั้ง ที่ท่านสามารถที่จะชนะ ฮิลลารีคลินตันได้เนี่ยก็ด้วยนโยบายที่เรียกว่า
อืม
America First
อื
นะครับหรือว่า
ม
Make America Great Again นะฮะกลับทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม
อ๋อครับ นั่นคือนโยบายของคุณทรัมป์
แล้วก็ ใช่ครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยก็ต้อง
ครับ
เห็นภาพนะครับว่าช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้มีการค่อยๆ
ครับ
ตกต่ำลง
ครับ
นะครับแล้วก็เศรษฐกิจภายในประเทศ การขาดดุลการค้ากับประเทศคู่ค้าต่างๆเนี่ยค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเมื่ออ่อนแอลง การจ้างงาน นะครับอัตราการว่างงานก็พุ่งสูงขึ้น
ครับ
ตลอดในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
อันนั้นก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้พรรคเดโมแครตนะครับซึ่งพยายามที่จะแก้ไขในสมัยท่านประธานาธิบดีโอบามา ก็ยังแก้ไขไม่ค่อยได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ใช้แคมเปญ หรือการรณรงค์นะครับในการหาเสียงของท่าน
อ๋อนี่พี่ไก่กำลังจะเท้าความไปถึงตอนนู้นเลย4 ปีที่แล้ว
ซึ่งก็ค่อนข้าง ใช่ฮะก็ค่อนข้างได้ผลนะครับเพราะฉะนั้นพอท่านมา
ครับ
เวลานี้เนี่ยครับ การเลือกตั้งเนี่ยมันกลับ
ครับ
แล้วก็ผลคะแนนในเบื้องต้นก็เห็นแล้วนะครับว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยชนะค่อนข้างขาดนะครับแต่ว่าก็ยังติดปัญหาเทคนิคนิดหน่อยในเรื่องของการที่จะมีการยื่นฟ้องร้องว่าการนับคะแนนการอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเป็นธรรม
อืมครับ ครับ ครับ มาถึงทรัมป์ก็ยื่นฟ้องครับ
นะครับอย่างที่เราได้ข่าวแต่ท้ายสุดเนี่ยผมเรียนนะครับว่า ปัญหานี้ก็เริ่มคลี่คลายเพราะว่าดูเหมือนว่าประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ย
ครับ
ก็มีการขอนับคะแนนใหม่อะไรต่างๆแต่ผลก็ออกมา
เหมือนเดิม
ยืนยันนะครับว่า ผลนับคะแนนถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรการในการเริ่มคลี่คลายโดยการเริ่มส่งมอบอำนาจ
ครับ
นะครับเพื่อให้กับประธานาธิบดีท่านใหม่และทีมงานท่านใหม่ก็เริ่มคลายตัวละนะครับก็เลยมีการส่งมอบงานผมคิดว่าคงไม่พลาดนะครับว่าท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็คงได้
ครับ
รับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐต่อไปในต้นปีนะครับต้นปีหน้าก็คือประมาณวันที่
อืม ครับ
20 นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างในนโยบาย
ครับ ครับ
America First ที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ปฏิบัติตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านทำได้ เต็มที่จริงๆ
ครับ
สมกับที่ท่านได้ออกหาเสียงไว้นะครับเพราะว่า
<laughs> First เลย
ท่านเองเนี่ยนโยบายท่านเนี่ย คิดยังไงเนี่ยเอาตัวอเมริกาเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ครับ
ท่านคิดยังไงเอาอเมริกาเป็นจุดศูนย์รวมของจักรวาล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ค่อย สนใจท่านอื่นหรือว่าประเทศอื่นๆเท่าไหร่เหมือนกันในอดีต
อืม ครับ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็น อันดับหนึ่งนะครับเป็นมหาอำนาจทั้งทางด้านเศรษฐกิจ
และการทหาร
มหาอำนาจทางด้านการทหารความมั่นคง
ครับ
ทุกอย่าง หรืออีกฉายาหนึ่งก็คือตำรวจโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพันธมิตรอยู่ทั่วโลกนะครับที่เป็นเครือข่ายการคบกันมานานนะครับเหล่านี้เนี่ยแต่ว่าพอมาถึงสมัยท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยท่านก็จะยึดโยงอเมริกาผลประโยชน์ของอเมริกาเป็นตัวหลัก
อืม ครับ มาก่อนอืม
ท่านถือว่าเพื่อนก็เพื่อนส่วนเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าประเทศใดถึงแม้จะเป็นเพื่อนรัก แต่ถ้าเกิดได้ดุลการค้าหรือค้าขายเนี่ยได้เปรียบอเมริกามากเนี่ยท่านก็ไม่ยอม นะฮะ
เหมือนเคสที่เกิดมา
ใช่ใช่ครับเพราะว่าไม่ว่าในยุโรปหลายๆประเทศที่เป็นพันธมิตรที่แนบแน่น ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรืออิตาลีก็ได้รับผลจากการที่ท่านเนี่ย ใช้มาตรการตอบโต้ทางด้านภาษีเรื่องการขึ้นภาษีนะบอกว่าเนี่ยอย่างเช่นรถยนต์
อืม
จากเยอรมันนะครับส่งเข้ามาที่ขายในอเมริกามากเหลือเกินได้ดุลการค้ามหาศาลเหล่านี้ต้องขึ้นภาษี
อเมริกา อืม
หรือว่าไวน์ฝรั่งเศสนะครับชีสนะครับหรือของดีๆจากฝรั่งเศสน้ำหอม
ครับ ของอิตาลี ครับ
แบรนด์เนมทั้งหลายก็จะขึ้นภาษีเยอะแยะ
อืม
นะครับและอิตาลีก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเหมือนกับว่าอเมริกา first จริงๆคือ
ครับ
ไม่สนคนอื่นนะครับ
ถึงจะเป็นเพื่อนก็เหอะ
ใช่แล้วก็สิ่งที่ท่านได้ทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ท่านไม่ค่อยให้ความสำคัญกับองค์กรระหว่างประเทศที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยเป็นผู้กำหนดหรือว่าเป็นผู้ที่ควบคุม
อืม ครับ
นะครับหรือว่าใช้กลไกระหว่างประเทศในการที่จะ พูดคุยกัน
ครับ
นะวันนี้ท่านเองเนี่ยท่านอยากจะสั่ง มากกว่านะนโยบายมาจากท่านมากกว่าโดยวิธีการดำเนินการก็ง่ายๆโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
คือ Twitter ท่านจะทวิตทุกวันจะเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นจะลง
อืม <laughs>
จากการทวิตของท่านเดี๋ยววันนี้ท่านจะไม่พอใจใครท่านก็ทวิตต่อว่าเลย
ครับ อืม อืม
นะครับหรือว่า จะโจมตีประเทศไหนเนี่ยท่านก็โจมตีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของท่านก็จะเป็นแนวใหม่
ทวิตเตอร์เลยครับ อืม
นะครับซึ่งคน ที่เคยผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยเคยชินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
มายัง ท่านโจไบเดน
ครับ
ท่านโจไบเดนต้องเรียนนะครับว่าอดีตเนี่ยท่านเป็นรองประธานาธิบดีให้กับ
สมัย
ท่านโอบามามาถึง 2สมัยนะครับ
อ๋อพรรคเดียวกันเดโมแครต
ครับเดโมแครต
ครับ
8 ปีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายต่างๆ
อืม
ท่านก็ซึมซับของเรื่องของเดโมแครตซึ่งต้องเรียนครับว่าระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ย การหาเสียงก็แตกต่าง
ครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากที่ท่านดูเหมือนท่านจะได้รับเลือกแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านชูขึ้นมา ท่านทรัมป์ชูว่า America first
ครับ
แต่ว่าท่านโจไบเดนโชว์ว่า America is back
อืม
กลับมาแล้วกลับมาจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม และกลับมาเนี่ยกลับมาหาพันธมิตรเดิม
ครับ อืม
กลับมาหาองค์กรต่างๆ ที่ สหรัฐอเมริกาเคยเป็นพันธมิตรร่วม แล้วก็ใช้องค์กรเหล่านั้น ในการที่จะดำเนินการทางด้านกิจการต่างประเทศทั้งหมดนี้ได้กลับมา เพราะฉะนั้นความแตกต่างก็จะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ
อืมชัดเจนเลยครับ
ส่วน Republican เนี่ยเราต้องเรียนนะครับว่า แนวทางเนี่ยก็คือการใช้ วิธีการทุกอย่างเนี่ยให้เป็นตามเสรี
อืม
ภาครัฐเนี่ยไม่ค่อยเข้าไป วุ่นวายหรือว่าเข้าไป intervene
ครับ
นะครับกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรง
ครับ
นะครับก็ปล่อยให้เป็นค่าแรงเนี่ยที่แบบตามกลไกตลาด
อืม
นะครับก็จะไม่เข้าไปแทรกแซง
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องการลดภาษีเนี่ยก็จะพยายามลดภาษีการค้าทุกอย่างให้ต่ำลงนะเพื่อเป็นการกระตุ้นเพื่อให้กลไกได้เดินนะแต่ว่ามันก็แตกต่างจากของท่านโจไบเดนหรือเดโมแครตเพราะว่าท่านจะกำหนดเลยค่าแรงขั้นต่ำ15
ครับ ครับ
เหรียญ
อืมครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดกรณีคนว่างงานเนี่ยจะช่วยเหลือ เดือนละ 200 เหรียญ
อ่า
นะฮะแล้วก็
นี่ของโจไบเดน
รวมไปถึงเรื่องของ กรณีที่ว่าจะเข้าไปกำหนด ราคาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเข้าไปส่วนทางด้าน ริพับลิกันนี่บอกว่าค่าพลังงานน้ำมันต่างๆ ก็ปล่อยให้เป็นกฎตามกลไกตลาด
อืม
แต่ว่าทาง เดโมแครตก็บอกว่าจะเข้าไปกำหนดนะครับ
เดโมแครต อืม
ส่วนภาษีก็อันนั้นเก็บต่ำที่สุด อันนี้จะเก็บเป็นขั้นบันได
อ๋อ
ใครทำมากรวยมาก
เสียมาก
เสียมาก
อืม
นะครับ ใครทำน้อยเสียน้อยนะครับเพราะฉะนั้น
น้อยอา
นโยบายก็จะแตกต่างนะครับแล้วก็นโยบายอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายทางด้านการใช้พลังงาน
เห็นชัดเจนเลยครับ ครับ
นะครับ ของท่านสมัยท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยท่านก็ สนับสนุนในการที่จะใช้น้ำมัน นะครับที่มาจากฟอสซิล การขุดเจาะน้ำมัน
ครับ อืม
การทำเรื่องของ shale gas
ครับ
shale oil
ครับ
นะครับทำเนี่ย ขุดเจาะกันแบบสนุกสนาน จนสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายเป็นผู้ส่งออกน้ำมัน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งของโลกแทนทางด้าน
ครับ ตะวันออกครับ
ตะวันออกกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าท่านประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนประกาศเลยว่าจะกระตุ้นและก็หนุนในเรื่องของพลังงานสะอาดทั้งหมด นะครับ
อืมไม่ได้มองเรื่องของน้ำมันแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะกลับกันแล้วที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็จะกลับมาให้ความสำคัญในเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับเป็นเรื่องต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นสองนโยบายเนี่ยมันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิง
อืม สิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นภาคอุตสาหกรรม เราเป็นภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศคู่ค้า อันดับต้นๆของประเทศไทย
ครับ
เรามีคู่ค้าอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือจีน
ครับ
นะครับแล้วอันดับสองเนี่ยก็เป็นอเมริกาบ้าง นะครับเป็นญี่ปุ่นบ้าง
อืมครับ
นะครับสลับกันไปสลับกันมา
ครับ
แล้วก็อันดับต่อไปก็เป็น EU นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ
แน่นอนครับว่ายิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเรื่อง trade war
ครับ
นะครับระหว่างจีน
กับอเมริกา
กับอเมริกาเนี่ยก็มีผลกระทบกับหลายอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
นะครับอุตสาหกรรมของไทยเราอุตสาหกรรมใดที่อยู่ในห่วงโซ่การผลิตที่เราส่งสินค้าเนี่ย ไปขายทางประเทศจีน
ครับก็จะโดนกระทบไปด้วย
แล้วประเทศจีนเนี่ยเอาไปผลิตต่อหรือไปประกอบต่อแล้วส่งไปขายอเมริกา
ครับ
พวกนี้ได้รับผลกระทบในเชิงลบ
ครับ
ยอดตกหมด
ครับ
แต่ทางกลับกัน ถ้าเกิดเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่ไทยผลิตได้เลย แล้วก็สามารถทดแทนที่อเมริกานำเข้าจากจีนได้พวกนี้ได้อานิสงส์ในเชิงบวกหมด
เราก็จะได้ประโยชน์ ครับ ครับ
ยอดขายพุ่งหมดเลยจะเห็นว่าในช่วง trade war เนี่ยกลับกลายเป็นว่าหลายอุตสาหกรรมของเราเนี่ยทำตัวเลขได้ดีมากเลย
ครับ
นะทำให้ยอดการส่งออกของประเทศไทยไปอเมริกาเนี่ยกลับสูงขึ้นแซงจีน
ครับ ทีนี้จะเรียนถามพี่ไก่นิดนึงครับในเมื่อวันนี้เนี่ยประธานาธิบดีเนี่ยได้มีการเปลี่ยนขั้วของสหรัฐอเมริกานี้ในแง่ของ
นะครับ ครับ
trade war เมื่อสักครู่พี่ไก่ได้พูดถึง trade war ซึ่งมันเกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน พอประธานาธิบดีเปลี่ยนเนี่ยในแง่ของ trade war ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับในมุมมองของพี่ไก่อะครับ
สิ่งหนึ่งที่ นักวิเคราะห์ได้มองกันนะครับว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเดโมแครตหรือรีพับลิกันเนี่ยจะทะเลาะกัน นะครับตบตีกันยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองพรรคเนี่ยเหมือนกันก็คือมองว่าจีนเนี่ย
ครับ
เป็น
ศัตรู
ศัตรูหรือเป็นคู่แข่งสำคัญ
<laughs> ครับ
นะครับที่เป็นภัยต่อสหรัฐอเมริกาในทุกด้านไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าทางด้านความมั่นคงทางด้านเทคโนโลยี
ของสหรัฐอเมริกาครับ ครับ
ทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกด้านเลยเหรอครับพี่ไก่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง trade war ยังดำรงอยู่แต่การดำรงอยู่อาจจะคนละรูปแบบ
ครับ
นะครับอย่างที่บอกครับว่า ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยท่านค่อนข้างจะตรงไปตรงมาผงผาง ไม่ชอบท่านออกมาทวิตว่าตำหนิเลย
ครับ
นะครับแต่ว่านโยบายของท่านโจไบเดนก็คงจะเป็น trade war แต่เป็น trade war ในรูปที่เป็น เขาเรียกว่าสงครามการค้าแบบสมบูรณ์แบบนะครับก็คือ
อืม ครับ
การใช้พันธมิตรใช้องค์กรการค้าต่างๆที่เคยมีอยู่ ในการที่จะปิดล้อม
อืม
นะครับแล้วก็ต่อต้าน
ครับ
จีนนะครับต่อไปซึ่งผมคิดว่าอันนี้คงเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราจะเห็นว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยตะกี้ที่ผมพูดค้างนะครับว่าเราเองเนี่ย ค้าขายกับจีนค้าขายกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย เป็นลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ยอดการค้าไทยกับจีนเนี่ยเราจะมากกว่า
อืม
เป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเป็น ผู้ที่นำเข้าสินค้าจากจีนมากกว่าส่งออกไปจีน
อา
นะครับ
อืม
จีนเนี่ยเป็นตลาดการส่งออกประมาณ 12% ของการส่งออกทั้งหมดของประเทศไทย
ครับ
แต่ในทางกลับกันครับ เรากลับนำเข้าสินค้าจากจีนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่เป็นคู่ค้า
อาครับ
เรานำเข้าถึง 21% ของการนำเข้าทั้งหมดของประเทศ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานำเข้ามากกว่าเราส่งไป
ออกจีน
ทุกปี
ครับ
ยิ่งทำการค้ากับจีนเนี่ยตัวเลขเยอะจริงแต่เราขาดดุลการค้าตลอดกับจีนทางกลับกันครับ
ยิ่งเสียดุล ครับ
เราส่งออกที่ไปที่อเมริกาเราอยู่ที่ประมาณ
ไม่
10% เศษๆของการส่งออกของไทย
ครับ
นะครับแต่เรานำเข้าน้อยกว่าเยอะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยเราได้ดุลการค้าสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมาก
จาก ครับ
และเรียนกับพี่เอนะครับประเทศไทยเนี่ยเก่งนะครับเรื่องการค้าขาย
ครับ ครับ
เราได้ดุลสหรัฐอเมริกาเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย10 เดือนของปีนี้นะครับปี 63 เนี่ย
ปี 63
เราเกินดุลสหรัฐไป 20,000 กว่าล้านแล้ว
อือฮึ
จัดอยู่อันดับที่ 11 ของประเทศที่ได้เกินดุลสหรัฐอเมริกา
คือ20,000กว่าล้านนี่ US ใช่ไหมครับพี่ไก่ครับ
US ครับ 20,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่เราได้ดุลจากสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นทุกๆปีนะครับเราก็ได้ดุลมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นประเทศที่ในสมัยท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยท่านก็อยู่ใน
ครับ อืม อืมครับ
list อยู่ในสายตาท่านตลอดเวลานะครับว่า
ครับ <chuckles> ไทยนะครับ
อันดับหนึ่งคือจีน
ครับ
นะฮะเคยได้ดุลมากที่สุดปีละ 375,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
โอ้ เยอะกับเราเป็น15เท่าครับ
ใหญ่มากแล้วก็เรียงลำดับต่อมามีไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลี ยุโรปต่างๆแล้วรวมมาถึงประเทศไทยที่อันดับที่ 11ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถูกจับตาดูตลอดนะครับนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยถูก
ไทยอยู่ใน list ของท่านด้วย <chuckles> ครับ
กล่าวหา
อา
ว่าประเทศไทยเราเนี่ยค่าเงินบาทที่เราอ้างว่าเรายังแข็งอยู่
อืม
ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่ายังอ่อน
อืม
เพราะว่าถ้าแข็งจริงเนี่ยต้องขายแล้วลดลงนี่ยังขายแล้วยังได้ดุลอเมริกามากขึ้นมากขึ้นแปลว่ายังแข็งไม่จริงนะครับอันนี้ก็จะเห็นนะครับในชาร์ตเนี่ย
อืมครับ อาครับ ครับ
นะครับนี่เราอยู่ที่อันดับ 11 นะครับแล้วก็การค้าระหว่างเรากับสหรัฐเนี่ย
ครับนี่ ครับ
ดีวันดีคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนว่าท่านประธานาธิบดี
อืม
โจไบเดนมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าท่านเนี่ยจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้สหรัฐอเมริกาก็อ่วม กับปัญหาเรื่องโควิด
อ๋อ
-19 นะครับก็เป็นประเทศที่
วิกฤตนี้ก็ทั่วโลกเลย
เรียกว่าอเมริกา first จริงๆก็คือได้รับตำแหน่งที่หนึ่งของผู้ที่
ครับ
ติดโรคนะครับโควิด
โควิดเยอะสุด
-19 นี่เยอะที่สุดและเสียชีวิตมากที่สุด
เยอะสุดๆนะฮะ
นะครับแล้วก็นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
ครับ
เพลี่ยงพล้ำในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
เลือกตั้งนี่คือหนึ่งสาเหตุใช่ไหมครับพี่ไก่ครับ
ใช่ครับ สาเหตุสำคัญด้วย เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
ครับ
ด้วยนโยบาย America First เนี่ยก็สามารถ สร้างความนิยมได้เยอะนะครับเพราะว่าได้เกิดการจ้างงาน
อืม ครับ
นะครับอัตราการว่างงานของอเมริกาลดลงอย่างฮวบฮาบ
ตอนสมัยที่ทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่ๆครับ
ใช่ 4 ปีใช่ครับเพราะว่าเขามีการ ใช้นโยบายในการดึง โรงงานการผลิตของสหรัฐอเมริกาที่
อยู่ต่างประเทศนะครับ
ออกไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยดึงกลับมาแล้วมาสร้างงานมาจ้างงานนะครับเพราะว่าตาม
กลับมา อืม
นโยบายการหาเสียงตั้งแต่แรกบอกว่าจะจ้างงานเพิ่มอีก 25 ล้านตำแหน่ง เพราะฉะนั้นพอหลังจากได้เป็นประธานาธิบดีก็ทำทันทีทำให้อัตราการว่างงานลดลงอย่างมีนัยยะ
อา ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับเสียง นะครับ
สนับสนุน
ชื่นชมมากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจในอเมริกาช่วงนั้นก็ดีนะครับแต่พอเจอโควิดด้วยความที่ท่านอาจจะประมาทหรือว่าประเมินสถานการณ์ต่ำไปหน่อย
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้อเมริกา first จริงๆนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาครับ
ติดเชื้อมากที่สุดเสียชีวิตมากที่สุดครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยทางพรรคเดโมแครตนะครับด้วยการหาเสียงท่านบอกว่าท่านจะใช้เงิน กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับประมาณถึง 2.2 ล้านล้านเหรียญ
อืม
นะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ค่อยๆฟื้นตัว
อืม
นะครับและหลังจากที่มีวัคซีนออกมาในช่วงนี้หลายตัว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการผลิตออกมาเริ่มมีการฉีดให้กับประชาชน
ครับ
ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็จะฟื้นตัวก่อนด้วยเงินอัดฉีดจำนวนมหาศาล
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาค่อยๆฟื้นตัวในปีหน้า
ครับ
ก็จะทำให้เกิดมีการบริโภคมากขึ้นเพราะนั้นก็อาจจะนำเข้า
อาครับ
จากทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเพิ่มขึ้น
เพิ่มมากขึ้นครับ
นะครับนั่นก็จะเป็นหนึ่งในอานิสงส์ในเชิงบวกที่คิดว่าน่าจะดีแต่รีเรียนนะครับว่าไม่ใช่ทุกอุตสาหกรรมจะได้อานิสงส์ในเชิงบวก
ครับ ครับ
นะครับ
ตอนนี้เรียนถามพี่ไก่นิดหนึ่งครับในแง่ของการจ้างงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจากนโยบายของทรัมป์เนี่ยพอมาถึงโจไบเดนเนี่ย การ นโยบายในการจ้างงานในประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับเพราะที่เรียนถามเพราะว่าแน่นอนครับมันย่อมกระทบต่อ อุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาผลิต นอกประเทศแล้วเป็นการดึงกลับตอนนี้ว่านโยบายตรงนี้ ทางพี่ไก่มองว่าโจไบเดนยังใช้นโยบายเดิมนี้อยู่ไหมครับ
ยังใช้นโยบายนี้อยู่ครับ
ครับ
พอดีเนี่ยสัญญาณที่ให้เห็นเนี่ยคือเมื่อท่านโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีเนี่ยท่านขณะนี้ท่านได้ฟอร์มตำแหน่ง รัฐมนตรี
นะครับ
รัฐมนตรีตัวหลักๆเนี่ยคือรัฐมนตรีคลัง
ครับ
นะครับก็คือคุณเยเลน
ครับ
นะครับซึ่ง คุณเจเน็ต เยเลนเนี่ย เคยเป็นอดีต ประธานธนาคารกลางสหรัฐ
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วนโยบายของท่านเนี่ย ซึ่งขณะนี้เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ครับ
ท่านเองเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับ ปัจจุบันก็คือ ประธาน ธนาคารกลางสหรัฐคนปัจจุบันซึ่งเคยทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกัน
อาครับ
นะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าการทำงานเนี่ยสิ่งหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกัน
ครับ
ก็คือเรื่องของนโยบายของการจ้างงาน
อืม
นะครับโดยที่มองเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องรอง
อ๋อครับ
ไม่ให้ความสำคัญเพราะนั้นจะให้ความสำคัญในเรื่องการจ้างงานไปอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยจะทำงานแล้วจะ
ครับ อืม
work กันในเรื่องนี้เนี่ยเพื่อจะทำให้การจ้างงานอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยดีขึ้น
ครับ
นะครับ
อ๋อก็คือแน่นอนนะครับว่าวันนี้ที่พี่ไก่กำลังจะมาช่วยวิเคราะห์นะครับ
ครับ
ว่าวันนี้เนี่ยในนโยบายของทั้งสองพรรคเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งในที่คล้ายกันคือการจ้างงานแน่ในประเทศนะครับที่เห็นกันชัดๆส่วนนโยบายการบริหารก็คงต่างกันโดยเฉพาะเรื่องภาคเศรษฐกิจนะครับก็
ครับ ครับ ใช่ครับ
อยากให้พี่ไก่เสริมนิดหนึ่งครับว่าวันนี้เองเนี่ย อยากให้สรุปให้นิดหนึ่งครับว่าเอาว่านโยบายที่ทั้งสองพรรคเนี่ย ที่มีจะมีประโยชน์กับไทยยังไงบ้างครับเอาสั้นๆก็ได้ครับตอนท้าย นโยบายของพรรคเดโมแครตเนี่ยครับ
คือผมคิดว่าเดโมแครตเมื่อมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะกระตุ้น โดยการใช้เงินมหาศาลดังที่ตะกี้ได้เรียนไว้แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยในหลายๆอุตสาหกรรมของเราเนี่ยก็จะได้
ครับ
อานิสงส์นะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมทางด้านที่เกี่ยวกับ
ครับ
รักโลกหรือสิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะนั้นอุตสาหกรรมทางด้านพวก
อ๋อครับ
ยารักษาโรคนะครับหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
พวกอาหารเสริมนะครับหรืออาหารต่างๆ
ครับ ครับ
ผมว่ามันก็จะขายได้ดีขึ้นนะครับ
อืมครับ
แล้วก็หลายๆอุตสาหกรรมก็จะได้ผลในทางบวกแต่ว่า
ครับ ครับ
แต่ต้องเรียนครับหลายอุตสาหกรรม
ก็แย่ด้วย
ก็จะได้รับผลในเชิงลบ
ครับ
นะครับแล้วก็จะถูกจับตาดูเพราะว่านโยบายของท่านไบเดนเนี่ยท่านจะเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
เพราะนั้นในอุตสาหกรรมที่ปล่อยควันพิษเยอะๆมีมลพิษเยอะๆเหล่านี้ต้องระวัง
ครับ ครับ
เรื่องที่สองท่านให้ความสำคัญในเรื่องสิทธิมนุษยชน เพราะนั้นการจับตาดูในอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมก็จะกลับมาเข้มข้นเช่นอุตสาหกรรมทางด้านสินค้าประมง
อืม
ที่เราเคยอยู่ใน IUU เนี่ย
อ๋อที่ต้องใช้แรงงาน ครับ
เรื่องของการใช้ประมงผิดกฎหมายใช้แรงงานต่างด้าว
ครับ อืมอืม
ทารุณหรือเปล่า
อาครับ
นะครับและรวมทั้งการที่ใช้แรงงานเข้มข้นในหลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีมาตรการที่ดีในการดูแลหรือเปล่าไม่ใช่ใช้แรงงานเด็ก
ดูแลโรงงาน
นะครับหรือแรงงานของคนท้องเหล่านี้
อืม ครับ
เราก็จะต้องทำให้ได้นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับก็ดีนะครับก็ท่านผู้ชมก็ได้เห็นภาพเบื้องต้นแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยประธานาธิบดีท่านใหม่นะครับจากเดโมแครตก็มาคือโจไบเดนเข้ามาเนี่ยวันนี้นโยบาย ต่างเชิงกับทางทรัมป์อย่างไรนะครับ ซึ่งวันนี้รายการคิดเพื่อชาติต้องขอขอบคุณคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลนะครับ ซึ่งมาให้เกียรตินะครับมาร่วมรายการและให้ข้อคิดต่อ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับจะเจาะลึกเลยนะครับว่าอุตสาหกรรมของไทยในยุคโจไบเดนเนี่ยเราจะผลกระทบในแง่บวกแง่ลบอย่างไร เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องติดตามชมนะครับท้ายนี้นะครับกับผมชยันเจริญโชคทวีพร้อมคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลนะครับก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ